จากที่จังหวัดตากนะคะพากันไปที่มุกดาหารกันบ้างนะคะสงกรานต์ที่อำเภอเมืองมุกดาหารวันนี้ก็ชุ่มฉ่ำทั้งจากการสาดน้ำแล้วก็สายฝนด้วยนะคะติดตามบรรยากาศจากคุณสุภชาติสุภเมธีรายงานสดจากเทศบาลเมืองมุกดาหารค่ะเชิญค่ะ
ครับคุณจามรคุณวรรณสิริครับตอนนี้ต้องบอกว่าที่มุกดาหารก็ยังมีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับแต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นน้ำสงกรานต์ของพี่น้องประชาชนที่นี่นะครับโดยเฉพาะในตัวอำเภอเมืองมุกดาหารตอนนี้คึกคักเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งทางจังหวัดก็คาดว่าในตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์เงินจะสะพัดไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์บนถนนพิทักษ์พนมเขตในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารชุ่มฉ่ำมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแม้ว่าที่นี่จะไม่ได้มีการปิดถนนสำหรับเล่นน้ำสงกรานต์แต่ด้วยเป็นถนนสายหลักและสายเศรษฐกิจของเมืองนะครับก็ทำให้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ละปีถนนสายนี้จะกลายเป็นถนนเล่นน้ำสงกรานต์ครับคนที่มีบ้านอยู่ที่นี่ก็จะนำถังน้ำอุปกรณ์เล่นน้ำมาตั้งหน้าบ้านเล่นสาดน้ำกับรถกระบะที่ขนถังน้ำและขับเข้ามาเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวครับ แม้ว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีฝนตกลงมาประมาณหนึ่งชั่วโมงจนถึงขณะนี้นะครับแต่ว่าฝนก็จะค่อยๆซาลงไปตามพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาครับที่จังหวัดมุกดาหารจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่ทำให้บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ของพี่น้องประชาชนคึกคักลดน้อยลงนะครับรวมทั้งยังมีนักท่องเที่ยวจากฝั่งสปป.ลาวข้ามฝั่งมาเล่นน้ำสงกรานต์พร้อมทั้งจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลด้วยครับ และจากการที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมจัดงานสงกรานต์กับจังหวัดมุกดาหารครั้งนี้ส่งผลให้การท่องเที่ยวในจังหวัดคึกคักเช่นที่ตลาดอินโดจีนมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและสปป.ลาวมาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งมุกดาหารถือเป็นจังหวัดที่มีตัวเลขการค้าด่านชายแดนอยู่ที่ประมาณ สองแสน ล้านบาทเป็นอันดับสองรองจากด่านสะเดาจังหวัดสงขลาครับคาดว่าตลอดช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาททั้งนี้เตรียมต่อยอดกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะยาวทั้งแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวริมแม่น้ำโขงแผนพัฒนาการคมนาคมตั้งเป้าเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวจากปีละสองล้านคนเพิ่มเป็นห้าล้านคนภายในห้าปีนี้ครับ
นะครับเนื่องจากว่าจังหวัดมุกดาหารเรามีศักยภาพในเรื่องของการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแขวงสุวรรณเขต แล้วก็ทางเวียดนามตอนกลาง ซึ่งมีประชากรค่อนข้างมาก และขณะนี้ก็มีแนวโน้ม เที่ยวประเทศไทย นะครับทั้งในส่วนของ ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เราก็มีสมาคมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทุกจังหวัด ก็ได้มีการรวมตัว แล้วก็อาจจะมีความที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวไทยลาวรวมทั้งไทยเวียดนามต่อไป
ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับที่บริเวณถนนภายในเขตอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับตอนนี้ก็มีการเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับบางบ้านที่อยู่บริเวณริมถนนสายนี้นะครับก็จะเอาถังน้ำมาตั้งสาดน้ำรวมถึงบางบ้านที่มีเครื่องเสียงก็จะเปิดเพลงคึกครื้นกันเลยนะครับบนถนนสายนี้จะเล่นน้ำสงกรานต์กันถึงประมาณสามทุ่มนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะขอความร่วมมือในการงดเล่นน้ำด้วยนะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับที่จังหวัดมุกดาหารนะครับยังมีหนึ่งไฮไลท์ที่ใครที่จะเดินทางมาแนะนำให้มาเลยนะครับเพราะว่าจะมีการเต้น bar slope นะครับ ห้าพัน คนด้วยกันบันทึกเป็นสถิตินะครับก็ต้องมาติดตามดูว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวันที่จังหวัดมุกดาหารนะครับคุณจามรคุณวรรณสิริครับ
ครับขอบคุณคุณสุภชาตินะครับ